สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LMT Group นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมารู้จักกับเครื่องมือที่เหมาะกับช่างไม้ หรือช่างเฟอร์นิเจอร์โดยเฉพาะเลยนะครับ นั่นก็คือเครื่องทริมเมอร์ของทาง Makita ที่อยู่ตรงหน้าผมนี้เลยนะครับ ผมได้ทำการคัดมาให้ทุกคนได้รู้จักกันถึง 3 รุ่นเลยนะครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าทั้ง 3 รุ่นที่ผมคัดมานี้นะครับ จะเป็นรุ่นที่มีความคุ้มค่า และได้รับความนิยมอย่างมากในวงการช่างไม้เลยนะครับ แต่ทั้ง 3 รุ่นนี้จะมีความคุ้มค่าและดีแค่ไหน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูกันดีกว่านะครับ เครื่องทริมเมอร์ที่นำมาในวันนี้นะครับ รุ่นแรกจะเป็นเครื่องทริมเมอร์ไฟฟ้าที่มีชื่อรุ่นว่า RT0700CX3 ที่จะมาเป็นชุดพร้อมใช้งาน รุ่นที่ 2 จะเป็นเครื่องทริมเมอร์ไร้สาย LXT18 โวลต์รุ่น DRT50ZJX3 ที่จะมาเป็นชุดพร้อมใช้งานเช่นเดียวกัน และรุ่นที่ 3 จะเป็นเครื่องทริมเมอร์ไร้สาย XGT40 โวลต์แม็ก รุ่น RT001GZ23 สำหรับเครื่องทริมเมอร์ทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับ จะเป็นเครื่องที่ใช้สำหรับการซ้อร่องไม้ และทำลวดลายบนไม้หรือพลาสติก และจุดเด่นของทั้ง 3 รุ่น จะเป็นเครื่องแกะลายไม้ที่มีกำลังสูง ทนทานและแม่นยำ และยังมีความยืดหยุ่นในการทำงาน สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หลากหลาย เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องรุ่น RT0700CX3 กันก่อนนะครับ สำหรับรุ่น RT0700CX3 นะครับ จะให้มาเป็นกระเป๋าผ้าแบบแข็งนะครับ พร้อมสายสะพายที่มีความแข็งแรงมากเลยนะครับ เมื่อเราเปิดกระเป๋าออกมานะครับ ด้านฝาของกระเป๋านะครับ ก็จะมีช่องเอาไว้เก็บของอีก สามารถเก็บของได้เยอะเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้สามารถดึงออกมาได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะไว้ใช้สำหรับเก็บของได้อีกเยอะเลยนะครับ และภายในตัวกระเป๋าก็จะมีกระเป๋าหูหิ้วมาให้อีก1ชั้น อุปกรณ์ที่ให้มาภายในชุด ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวเครื่อง RT0700C ที่รองรับหัวจับดอกขนาด 1/4 นิ้วหรือ 2 หุน หรือเราสามารถใช้กับดอกที่มีขนาดแกน 3 หุนได้ โดยการเปลี่ยนกรวยหัวจับดอกที่แถมมาให้ในชุดนะครับ ตัวเครื่อง RT0700C ขับเคลื่อนด้วยพลังการทำงานสูงถึง 710 วัตต์ และมีกำลังไฟอยู่ที่ 220 โวลต์ สามารถปรับรอบได้ถึง 6 ระดับ และมีความเร็วรอบตั้งแต่ 10,000 ถึง 30,000 รอบต่อนาที ทำให้เราสามารถเลือกใช้ความเร็วรอบได้อย่างเหมาะสมกับงานนะครับ ตัวเครื่องมีขนาดเล็กกระทัดรัด ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อความสะดวกสบายมือในขณะใช้งาน ช่วยให้ผู้ใช้งานควบคุมเครื่องได้ง่าย ตัวปลดล็อกแบบเร็ว ทำให้ง่ายต่อการปรับความลึกของดอก หรือการถอดเปลี่ยนฐาน สวิตช์ปิดเปิดที่ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก และยังมีจุดเปลี่ยนแปลงฐานมาให้เพื่อความสะดวกในการเปลี่ยนแปลงฐาน โดยที่เราไม่ต้องแกะทั้งตัวเครื่องก็สามารถเปลี่ยนแปลงฐานได้สำหรับแปลงฐานที่ใช้กับเครื่องรุ่นนี้จะเป็นแปลงฐานรหัส CB411A นะครับ อย่างต่อมานะครับก็จะเป็นตัวฐานที่ให้มาทั้งหมด 4 ฐานด้วยกัน ฐานแรกจะเป็นฐาน Trimmer Base ฐานที่ 2 จะเป็นฐานกดขึ้นลงได้หรือ Plunge Base ฐานที่ 3 จะเป็นฐานก้มเงยหรือปรับมุมได้หรือ Tilt Base และฐานที่ 4 นะครับจะเป็นฐานแบบเยื้องศูนย์กลางหรือ Offset Base และอุปกรณ์ต่อมานะครับจะเป็นชุดประกอบที่จะประกอบไปด้วยประแจสำหรับเปลี่ยนดอก แนวแม่แบบเล็กและแนวแม่แบบใหญ่ ตัวติดที่จับเสริมพร้อมด้ามจับเสริม กรวยหัวจับดอกขนาด 3 หุนและตัวเฟือง อุปกรณ์ต่อมาจะเป็นรางแนวตรงและรางแนวเล็ม และอย่างต่อมาจะเป็นตัวยึดรางพร้อมแถบราง และน็อตกับแป้นเกลียว และอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายจะเป็นท่อดักฝุ่นที่จะให้มาทั้ง 2 แบบ แบบแรกจะใช้กับตัวฐาน Trimmer Base และแบบที่ 2 จะใช้กับฐาน Plunge Base และรุ่นต่อมานะครับจะเป็นรุ่น DRT50ZJX3 นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะมาเป็นชุดพร้อมใช้งานเลยนะครับและรุ่นนี้ก็จะให้มาเป็นกล่อง MagPack Connector Case Type 4 นะครับซึ่งเรื่องความแข็งแรงและความทนทานของกล่องรุ่นนี้นะครับบอกได้เลยว่าแข็งแรงและทนทานมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันดีกว่านะครับว่าจะให้อะไรมาบ้างนะครับ พอเปิดกล่องมาแล้วนะครับอย่างแรกที่จะเจอนะครับก็คือคู่มือการใช้งานนะครับและภายในกล่องนะครับก็จะมีกระเป๋าหูหิ้วมาให้ด้วยอีกหนึ่งใบนะครับและอุปกรณ์ด้านในนะครับอย่างแรกเลยก็จะเป็นตัวเครื่อง DRT50 นะครับสำหรับตัวเครื่อง DRT50 ตัวนี้นะครับจะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ LXT18 โวลต์ลิเธียมไอออนนะครับจำนวน 1 ก้อน มอเตอร์จะเป็นแบบมอเตอร์ไร้แปรงถ่านหรือ Brushless Motor เครื่องรุ่นนี้ยังสามารถปรับรอบได้ถึง 5 ระดับ และมีความเร็วรอบตั้งแต่ 10,000 ถึง 30,000 รอบต่อนาที ยังมาพร้อมไฟ LED ช่วยส่องสว่างในที่ทำงานจำนวน 2 ดวง มีระบบสวิตช์ล็อกเพื่อช่วยป้องกันการเปิดเครื่องเมื่อไม่พร้อม ถ้าเราใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วจะยังไม่สามารถเปิดเครื่องใช้งานได้เลย เราจะต้องกดปุ่มปลดล็อกก่อน ถึงจะสามารถเปิดเครื่องใช้งานได้นะครับ และอุปกรณ์ภายในชุดก็จะให้มาเหมือนกันกับรุ่น RT0700CX3 เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวฐานที่มีมาให้ถึง 4 ฐาน Trimmer Base Plunge Base Tilt Base และ Offset Base อย่างต่อมาก็จะเป็นประแจสำหรับเปลี่ยนดอกที่ให้มาถึง 2 ชิ้น แนวแม่แบบเล็กและแนวแม่แบบใหญ่ ตัวติดที่จับเสริมและด้ามจับเสริม กรวยหัวจับดอกขนาด 3 หุ่นและตัวเฟือง อุปกรณ์ต่อมาก็จะเป็นรางแนวตรงและรางแนวเล็มนะครับ ชิ้นต่อมาจะเป็นตัวยึดรางพร้อมแถบรางและน็อตยึดแป้นเกลียว และอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะครับจะเป็นท่อดักฝุ่นที่จะมีมาให้ถึง 2 แบบเหมือนกัน แบบแรกก็จะใช้กับตัวฐาน Trimmer Base และแบบที่ 2 ก็จะใช้กับตัวฐาน Plunge Base นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็มาถึงรุ่นสุดท้ายนะครับ จะเป็นรุ่น RT001GZ23 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันดีกว่านะครับ ว่าจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ อย่างต่อมานะครับจะเป็นตัวเครื่อง RT001G นะครับที่มาพร้อมกับฐาน Trimmer Blade นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะไม่ได้มาเป็นชุดพร้อมใช้งานเหมือน 2 รุ่นก่อนหน้านี้นะครับสำหรับตัวเครื่อง RT001G นะครับจะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ XGT40 โวลต์แม็ก จำนวน 1 ก้อนนะครับ มอเตอร์จะเป็นแบบไร้แปรงถ่านหรือ Brushless Motor เครื่องรุ่นนี้ยังสามารถปรับรอบได้ถึง 5 ระดับ และมีความเร็วรอบตั้งแต่ 10,000 ถึง 31,000 รอบต่อนาทีสำหรับเครื่องรุ่นนี้ก็จะมีความเร็วรอบที่มากกว่า 2 รุ่นก่อนหน้านี้นะครับมาพร้อมไฟ LED ช่วยส่องสว่างในที่ทำงานจำนวน 2 ดวง มีระบบสวิตช์ล็อกเพื่อช่วยป้องกันการเปิดเครื่องเมื่อไม่พร้อม และความสามารถพิเศษที่มีเฉพาะรุ่นนี้ นั่นก็คือระบบ Auto Start Wireless หรือ AWS คือระบบเทคโนโลยีบลูทูธสำหรับการสื่อสารการเปิดและปิดเครื่องแบบไร้สาย เมื่อเราเปิดเครื่องมือ เครื่องดูดฝุ่นก็จะทำงานร่วมด้วย และถ้าเราปิดเครื่องมือ เครื่องดูดฝุ่นก็จะหยุดการทำงานไปด้วย ระบบนี้จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานที่ไม่ต้องคอยเดินไปเปิดปิดเครื่องดูดฝุ่นบ่อยๆ แถมยังช่วยลดเสียงรบกวนในเวลาที่เรายังไม่ได้ใช้เครื่องมืออีกด้วยนะครับและอย่างต่อมานะครับก็จะเป็นท่อดักฝุ่นนะครับที่มีมาให้ 1 อันนะครับที่ใช้กับตัว Trimmer Blade และอย่างต่อมาก็จะเป็นประแจสำหรับเปลี่ยนดอกให้มา 2 ชิ้นนะครับและอย่างต่อมานะครับก็จะเป็นตัวแม่แบบเล็กนะครับที่ใช้กับฐาน Trimmer Blade นะครับ และอย่างต่อมานะครับก็จะเป็นกรวยหัวจับดอกขนาด 3 หุ่นนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นรางแนวตรงนะครับสำหรับรุ่นนี้จะไม่มีรางแนวเล็มมาให้นะครับถึงรุ่น RT001GZ23 จะไม่ได้มาเป็นชุดพร้อมใช้งานเหมือน 2 รุ่นก่อนหน้านี้นะครับแต่ตัวเครื่องของรุ่นนี้นะครับก็สามารถใช้งานกับอุปกรณ์เสริมของ 2 รุ่นก่อนหน้านี้ได้ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าคุณผู้ชมมีชุด RT0700CX3 อยู่แล้วนะครับและอยากซื้อเจ้าตัว RT001GZ23 ไปใช้งานเพิ่มเติมหรือใช้งานนอกสถานที่นะครับก็สามารถนำอุปกรณ์เสริมของรุ่น RT0700CX3 มาใช้งานร่วมกับเจ้าตัวนี้ได้ด้วยนะครับผมและเครื่องทริมเมอร์ทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องมือที่เหมาะสำหรับช่างไม้หรือช่างเฟอร์นิเจอร์หรือใครที่อยากไปใช้งาน DIY งานไม้ก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับแต่สำหรับมือใหม่นะครับก็อาจจะต้องมีความรู้และความเข้าใจในเรื่องการใช้งานตัวเครื่องอยู่บ้างนะครับถึงจะสามารถดึงประสิทธิภาพของเครื่องทริมเมอร์ออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับและเครื่องทริมเมอร์ทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับก็จะมีลักษณะการทำงานที่คล้ายๆกันอยู่นะครับแต่ก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวของแต่ละรุ่นอยู่นะครับอย่างเช่นรุ่น RT0700CX3 นะครับจะเป็นรุ่นที่เป็นระบบไฟฟ้าที่ยังต้องอาศัยการเสียบปลั๊กในการใช้งานอยู่นะครับจึงมีข้อจำกัดในพื้นที่การใช้งานแต่สำหรับรุ่น DRT50ZJX3 นะครับที่เป็นระบบไร้สายนะครับจึงหมดปัญหาในเรื่องพื้นที่การใช้งานไปได้เลยนะครับเพราะเจ้าตัวนี้จะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ LXT18 โวลต์ลิเธียมไอออนเราก็สามารถที่จะนำเจ้าเครื่องตัวนี้ไปใช้งานที่ไหนก็ได้นะครับและรุ่น RT001GZ23 นะครับก็จะเหมือนกับรุ่น DRT 50ZJX3 นะครับ ตรงที่สามารถนำไปใช้งานที่ไหนก็ได้ แต่จะแตกต่างกันตรงที่พละกำลังของเครื่องนะครับ เพราะเจ้ารุ่นนี้นะครับจะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ XGT 40โวลต์แม็ก นะครับ ที่จะช่วยทำให้เพิ่มกำลังในการทำงาน และใช้งานได้อย่างต่อเนื่องและยาวนานนะครับ และยังได้จำนวนชิ้นงานที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการมาแนะนำเครื่องทริมเมอร์ของทาง Makita ทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปการมาแนะนำเครื่องมือดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง LMT Group กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ และถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจสินค้าหรืออุปกรณ์ต่างๆของทางบริษัทนะครับ ก็สามารถสอบถามหรือเข้าไปดูสินค้าได้ที่ช่องทางตามที่ขึ้นอยู่ตามนี้ได้เลยนะครับ